สวัสดีครับพี่ๆทุกๆคน พบกับ พิชิต Official เช่นเดิมนะครับ วันนี้มีหัวข้อที่ ด่วนมากนะฮะอยากจะมาชวนคุยนะครับ ซึ่ง เราเคยคุยเรื่องนี้กันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เรื่องข้อพิพาท พื้นที่ทับซ้อนนะฮะเรื่องเขตแดนนะครับ เรื่องเขตแดนถ้าใครจำได้นะครับประเทศไทยเนี่ยคือบ้านเกิดผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอยู่ อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีเขตแดนติดกับฝั่งเขมรนะฮะฝั่งเขมร แล้วก็ พื้นที่สำคัญที่เป็นข้อพิพาทมาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วนั่นก็คือ ปราสาทเขาพระวิหารนะครับ แต่ผมตอนนั้นผมให้ข้อมูลผิดพลาดเทือกเขาพนมดงรักใช่ไหม คือปราสาทบ้านผมไม่อยู่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก่อนตอนที่ผมยังเด็กนะฮะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เราข้ามไปข้ามมาได้ เพราะว่าตัวปราสาทเนี้ย นะครับก็เหมือนกับว่า ยังไม่มียังไม่มีข้อยุติ เนื่องจากว่าเรื่องยังอยู่ที่ศาลโลกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทั้งไทยแล้วก็เขมรเนี่ยเหมือนกับบริหารร่วมกันที่ผมเคยพูด ขึ้นฝั่งไทยเก็บบัตรฝั่งไทยก่อนจะขึ้นปราสาทพระวิหารก็จะมีการ ก็จะมี ทางหน่วยงานของเขมรได้เก็บบัตรอีกทีนึงเหมือนกับว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะขึ้นจากฝั่งไทยฝั่งอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษก็คือบ้านเกิดผมเองนะฮะ จนกระทั่ง ศาลโลกได้ตัดสินนะครับ จนกระทั่งศาลโลกได้ตัดสินเนี่ยนะให้ ปราสาทเขาพระวิหารเนี่ย นะครับตกเป็นของ เขมรนะครับหรือกัมพูชานะครับ นะฮะหรือกัมพูชา หลังจากนั้นก็เกิดข้อพิพาทนะครับเกิดข้อพิพาทในยุคหนึ่งนะฮะเกิดข้อพิพาทกันแล้วก็มี คนที่ไปชุมนุมประท้วง หรือเข้าไปในเขตแดนนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าตัวของปราสาทนะฮะก็คือคนไทยเราอ่ะ ก็ถูกจับนะครับ ทุกท่านสามารถไปค้นหาแล้วก็ดูข้อมูลได้นะฮะ ไปค้นหาแล้วก็ดูข้อมูลได้นะครับ คือ ปัจจุบันเนี่ย ก็ไม่รับรู้อีกเลยว่าตัวปราสาทเขาปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยเป็นยังไงคือเราก็ขึ้นไม่ได้ ไม่ใช่ขึ้นไม่ได้ถ้าอยากจะขึ้นต้องไปขึ้นจากฝั่งเขมรซึ่ง ด้วยภูมิศาสตร์ภูมิทัศน์ในการที่จะขึ้นมาท่องเที่ยวนะมันไม่เหมือนฝั่งไทย นะครับเพราะถ้าขึ้นไปบนจุดสูงสุดของไม่ว่าจะเป็น ผามอยแดงนะครับหรือปราสาทพระวิหารเนี่ยนะฮะถ้ามองลงไปข้างล่างเนี่ยเขมรเนี่ย ดินแดนของเขาเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างเลยเหมือนเราเนี่ยพื้นดินของไทยมันอยู่ ตรงตรงปราสาทเนี่ยมันสูงขึ้นไปนะครับแต่พื้นดินฝั่งไทยมันสูง พอขึ้นไปข้างบนมองไปข้างล่างเขมรอยู่ข้างล่างเลยนะ คือมันเป็นแนวเทือกเขาแต่ในระหว่างก่อนที่จะไปขึ้นถึงปราสาทเนี่ยมันจะมีสันมันจะมีเหมือนเหมือนเหมือนแอ่งลงไปอย่างเงี้ยนะฮะแอ่งลงไปแล้วบนบนปราสาทเนี่ยมันจะเป็นเหมือนจะงอย นะฮะมองไปข้างล่างอย่างเงี้ยก็ถูกเฉือนนะฮะตามคำตัดสินของศาลโลกทีนี้วันที่เมื่อเกิดการประท้วงกันนะฮะ ถ้าทุกท่านจำได้สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ตอนนั้นผมน่าจะห้าสิบสี่ใช่ไหม ก็ ก็ประมาณเกือบสิบหกปีนะฮะสิบหกปีเนี่ย ตอนนั้นผมอยู่ที่บ้านนะฮะยังอยู่ที่บ้านอยู่ที่ อำเภอกันทรลักษ์ ตอนที่เขาสู้รบกัน คือจะบอกว่าเรามองขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหม ก็จะเห็นลูกระเบิดวิ่งชู้ชู้ชู้เห็นคือคือเวลาเขายิง ระเบิดขึ้นข้างบนเราจะเห็นแสงไฟเลย มันไกลนะมันไกลแต่มันมองเห็นชัดเจนมากๆเลย มันไกลแล้วมองเห็นชัดเจนมากตอนนั้นเนี่ย นะฮะก็คือสี่กุมภาพันธ์เนี่ยมันเกิดความสูญเสียด้วยนะฮะมีพี่น้องชาวไทยเราคือในหมู่บ้านผมเนี่ยนะฮะ คือน้าที่เป็นญาติกันเนี่ยคือผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยนะครับก็ไปก็ได้งานไปทำเขาเรียกว่าบังเกอร์ นะครับในเขตฝั่งไทยเราเนี่ยนะฮะในแต่ละหมู่บ้านเนี่ย ที่ที่เขาจ้างไปก็ไปทำบังเกอร์บังเกอร์คือมีงานนะมีสงครามมีงาน ไปทำบังเกอร์งานรับเหมาพวกนี้พวกเราเห็นตกคืนมาเราจะเห็นแสงไฟซึ่งผมคิดว่า มันมันอันตรายแล้วก็เกิดความสูญเสียกับฝั่งเราด้วยเวลายิงแล้วมันเลยขึ้นมานะครับเราเองก็ตอบโต้นะครับพี่น้องทหารเขาก็รักษาอธิปไตยทุกตารางนิ้วอยู่แล้วทีนี้ ล่าสุดนะครับข้อพิพาทที่ ปราสาทตาเมือนธมที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะปราสาทตาเมือนธมนี่มันมันมันอยู่ของมันคือไทยนะมันคือของไทยนะ นะครับเลยปราสาทตาเมือนธมไปนิดนึงมันก็เป็นเขตแดนข้อพิพาทนะฮะเขตแดนข้อพิพาทเหมือนกับว่าเออมันยังไม่มันมันยังไม่มีความชัดเจนอะ แน่นอนว่าเวลาชายแดนมันประชิดกันมันมันมีเว้นระยะห่างแต่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันคือของไทยใช่ไหม เราเคยเราฟังข่าวเราก็จะเห็นว่า พี่น้องจากกัมพูชานะครับที่เป็นเขาเรียกว่าครอบครัวราชการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยขึ้นมารวมตัวกันร้องเพลง บนปราสาทตาเมือนธมนะฮะแล้วพี่น้องทหารนะครับของเราก็ไปเจรจาห้ามปรามบอกว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกนะนี่มันแผ่นดินไทยใช่ไหมครับ นี่มันแผ่นดินไทยนะคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูกแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ นายทหารระดับชั้นผู้ใหญ่นะก็มาพบเจอกันและพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันก็ถือว่าโอเคนะแต่หลังจากนั้นรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์คือจริงๆแล้วเหตุการณ์ล่าสุด ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นในอดีตก็เคยเกิดขึ้นนะครับพอเราไปห้ามใช่ไหมก็ถือว่าทำความเข้าใจกันแล้วนายทหารก็มีการปรับความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับระดับข้าราชการระดับอยู่ในชายแดนใช่ไหม หลังจากนั้นมาไม่กี่วันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกทีนี้ทหารขึ้นมาเลย เข้าแถวเรียงแถวกัน ร้องเพลงชาติของเขมร ซึ่งจริงๆนี่คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจว่าเฮ้ย ไล่เรียงมาตั้งจากมาตั้งแต่ประเด็นของปราสาทเขาพระวิหารแล้วนะฮะซึ่งผมคิดว่าปัจจุบันนี้ทุกคนก็โอเคยอมรับได้แล้วก็จบไปแล้วเราเองก็ผมว่าไม่อยากไม่อยากมีปัญหาหรือคือคนที่อยู่ตามชายแดนเนี่ยข้ามไปข้ามมาเป็นพี่น้องกันนะครับ เป็นพี่น้องกันแต่เรื่องของ อาณาเขตของแต่ละประเทศเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะทำให้เกิดอารมณ์ร่วมของคนทั้งประเทศได้นะครับสุดท้ายแล้วความเสียหายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือในด้านการเศรษฐกิจการท่องเที่ยวหรือญาติพี่น้องที่อยู่ในระหว่างชายแดนอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปราสาทตาเมืองธมจังหวัดสุรินทร์เนี่ยผมคิดว่า เออนี่มันมันน่าจะระมัดระวังนะทำไม ทำไมการแสดงออกหรือ การกระทำถึงเป็นไปแนวในแนวทางที่ยั่วยุ นะครับ ยั่วยุจะทำให้เกิดการปะทะกันหรือยังไง เพื่อที่จะนำไปสู่ข้อพิพาท แล้วก็มี องค์กรระหว่างประเทศเข้ามา เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเข้ามาระงับ เขาเรียกว่าเข้ามาระงับข้อพิพาท เข้ามาระงับข้อพิพาทอย่างนี้หรือเปล่า นะครับอย่างนี้หรือเปล่า มันมันเป็นอะไรที่ ที่ผมมองว่าพล็อตเรื่องนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้ต่างจากเดิม นะครับ แต่ก่อนที่มันจะไปถึง การระงับข้อพิพาทมันจะเกิดความสูญเสียมันจะเกิด ประเด็นปัญหาเยอะแยะมากมายอย่างที่เราทราบดีตอนนี้มีในเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไล่จากเมียนมานะครับที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็มาที่ เมวดี เอาโทษทีไม่ใช่เมวดีไล่จากเมียนมาก็มาที่ เขมรนะครับ มาที่ประเทศเขมร ที่มีชายแดนติดกับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นจันทจันทบุรีใช่ไหมหรือปราจีนโซนเนี้ยใช่ไหมฮะ ที่ คนไทยที่ไปเป็นสแกมเมอร์ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่เขมรเนี่ย หลักร้อยคนนะครับตอนนี้ก็คือปราบปรามกันอย่างหนักจะเห็นว่า เมื่อมีข้อพิพาทแบบนี้จริงๆแต่ประเด็นของปราสาทตาเมือนธมที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยมันคงเป็นคนละประเด็นเพราะว่าตัวปราสาทนั้นเป็นของประเทศไทยนะครับชัดเจนอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นลักษณะของหน้าปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์นะครับก็คงเป็นที่ น่าหวาดกลัวแล้วก็คนที่อยู่ ตรงนั้นเนี่ยบริเวณชายแดนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนเขมรผมผมคิดว่านี่คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับเมื่อเกิดสงคราม เกิดการสูญเสียแน่นอนว่าผมไม่รู้ว่าประเด็นนี้ต้องการที่จะหยิบยกประเด็นของปราสาทตาเมือนธมเนี่ย ไปสู่เวทีไหนในระดับนานาชาติในระดับโลกอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า ประสบการณ์ในเรื่องของปราสาทพระวิหารที่บ้านผมเนี่ยเคยเกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของฝั่งเขมรที่ทำแบบนี้นะครับที่ทำให้เกิดการยุและปัจจุบันเนี่ยเคลื่อนกำลังพลมาประชิดแนวชายแดนที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยเพื่ออะไรนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดการสู้รบทหารไทยก็คง ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการที่จะ รักษาอธิปไตยแล้วก็เข้าไปเผชิญหน้านะครับแล้วก็รักษาพื้นแผ่นดินไทยแต่ผมคิดว่า แต่แน่นอนว่าเรา ดูข่าวเรารู้ว่าไทยไม่ได้เคลื่อนกำลังพลไปประชิดตามแนวชายแดนเพื่อให้เกิดเขาเรียกว่าความหวาดระแวงหรือให้เกิดเพื่อนำไปสู่การปะทะหรืออะไรก็แล้วแต่กำลังพลของไทยไม่ได้เริ่มก่อนแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนไป นะครับเราให้ตรงนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวประชาชนฝั่งเขมรฝั่งไทยนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้าไปชมความงามของมรดกของศิลปะวัฒนธรรมตั้งแต่สมัยโบราณ นะครับได้นะฮะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการกระทำนี้ผมคิดว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงแล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อทั้งสองประเทศนะฮะเมื่อคุณเคลื่อนพลกำลังพลมาประชิดพร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมันคงไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกจาก นอกจาก ต้องการให้เกิดการปะทะหรือเกิด สงครามในจุดจุดนั้นไหมการปะทะในจุดจุดนั้นไหมนี่คือสิ่งที่น่ากังวลนี่คือเรื่องที่เรื่องด่วนณปัจจุบันนี้นะฮะเร็วๆนี้เลยสำนักข่าวทุกๆช่องกำลังจับตาหน่วยงานราชการไทยหน่วยงานความมั่นคงไทยกำลังจับตานะครับในการเคลื่อนพลแล้วก็นำอาวุธเข้ามาประชิดแนวชายแดนนะฮะเราต้องคอยติดตามเพราะว่าเราเองต้องพยายาม ช่วยกันนะครับพูดแล้วก็ไม่ให้เกิดสงครามหรือความสูญเสียใครเป็นคนที่ยุยุ แล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำเช่น การมารวมตัวกันทำกิจกรรมนะครับเป็นการแสดงออกซึ่งสัญลักษณ์ว่านี่คือ พื้นที่ของตัวเองทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าจะต้องมีการพูดคุยกันในระดับรัฐบาลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียของคนที่อยู่อาศัยตรงนั้นนะฮะ เจรจาน่าจะเป็นหนทางออกที่ดีที่สุดแต่ประเด็นนี้ เรามาจับตาดูกันนะครับว่ารัฐบาลไทยจะดำเนินการอย่างไรกับประเด็นนี้ นะฮะ นี่นี่เดี๋ยวคงมีโอกาสได้คุยกันเรื่อยๆกับประเด็นความขัดแย้ง ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับคอยดูเหตุการณ์นี้ไว้นะฮะพี่ๆคนไหนมี ข้อความหรือมีคำถามมีอะไรอยากจะมาเสนอแนะแนะนำช่องหรือสถานการณ์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุรินทร์พิมพ์มาบอกกันได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ